ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้า
อาเจ รา จาริยา โหนติง คุณุ ตารา นุสาสกา ข้าขอปนดน้อมสการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน
กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น จะต้องไม่ทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น เรานักเรียนอัสสัมชัญศรีราชา จะต้องเคารพผู้อำนวยการ คณะภารดาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ และเชิดชูเกียรติคุณชื่อเสียงของโรงเรียน ให้สถาพรตลอดไป
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ที่การในวันนี้เสริมแรงเสริมฐานชีวิต ให้แน่น ว่าเรามีที่มาที่ไป เรามีพ่อมีแม่เรามีครู เรามีผู้ให้กำเนิด ให้ชีวิตให้อนาคตให้กำลังใจ แต่คุณค่าความเป็นไทยหลายๆอย่างโดยเฉพาะการไหว้ครูและความเคารพต่อครูต้องไม่เปลี่ยนไปครูและพระเดชก็กล้ายืนยันในนามของคณะครูบนเวทีนี้ ก็พร้อมที่จะดูแลและเริ่มเดินทางกับพวกเรา